สวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยเกมการเมืองมันจะเดินต่อไปยังไงครับยุบสภาเหมือนว่าจะไปไม่ได้แล้วครับหลังจากนี้เพื่อไทยเขาจะแก้เกมยังไงครับ
ก็เพื่อไทยเนี่ยละหลังสุดเนี่ยเขาก็ยื่นข้อเสนอนะเขาก็เสนออาจารย์ชัยเกษมนั่นแหละนะครับชัยเกษมนิติสิริเนี่ยนะครับก็เป็นแคนดิเดต นายกคนที่สามของพรรคเพื่อไทยก็จะเสนอแข่งกับคุณอนุทินพรุ่งนี้
ครับ
นะครับโหวตแข่งกับคุณคุณอนุทินพรุ่งนี้นะครับก็คือเมื่อสักครู่นี้ทางคุณสรวงศ์เทียนทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับเขาก็บอกว่า ถ้าเลือก อาจารย์ชัยเกษมเนี่ยนะครับพอแถลงนโยบายรัฐบาลปั๊บยุบสภาปุ๊บ
อืม
เออไม่ต้องรอสี่เดือน ก็ต้องไปถามใจพรรคประชาชนดูว่าจะเอาจะรอสี่เดือนคุณอนุทินหรือว่าแถลงนโยบายและยุบสภาเลย หลังจากที่เมื่อวานเนี้ย กระบวนการยุบสภาเนี่ยก็มีปัญหาอย่างที่เราทราบนะ
ครับ
นะครับจนต้องมีการบรรจุ วาระการ โหวตเลือกนายกนะครับคนที่สิบสองเนี่ยพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ห้ากันยายน นะครับ ก็ขั้นตอนจะเป็นอย่างเงี้ยส่วนคุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับ ผมไล่ไปเลยกันแล้วกันนะคุณภูมิธรรมเนี่ยเมื่อวานเจอไปสองเรื่องก็คือ
ครับ
มีทางคุณอะไรสุภชัยใจสมุทร
อ่า
เขาไปแจ้งดำเนินคดีเอาผิด ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด
ครับ
นะครับก็เห็นว่าเขาไปถอนแจ้งความแล้วนะครับคุณสุภชัยใจสมุทรเนี่ยไปถอนแจ้งความแล้วแล้วก็ก็แล้วก็ว่าที่นายก คนที่สิบสามสิบสองเนี่ยเขาบอกไม่เกี่ยวกับพรรคนะคุณสุรทินเนี่ยจะว่ายังไงคุณเป็นสสนะ เออคุณเป็นสสแล้วกระบวนการยุติเอ่อกระบวนการ ทูลเกล้ายุบสภาเนี่ยมันก็คืนอำนาจให้ประชาชนเนี่ย นะครับคุณจะเล่นเขาถึงขนาดนี้เลยคุณจะเล่นเขาหนึ่งหนึ่งสองเลยเหรอก็ต้องถามคุณสุรทินดูกันแล้วกัน นะครับก็ถ้าไม่มีอะไรพวกนี้ก็คือโหวตนายกนะครับก็เพื่อไทยอย่างที่ผมพูดเนี่ยเขาเสนอ option ใหม่เข้ามา ผมไล่ไทม์ไลน์คุณอนุทินเลยกันแล้วกัน
อ่าครับ
ถ้าถ้าเขาได้เป็นสมมติถ้าคุณอนุทินได้เป็นนายกพรุ่งนี้ผมว่าการแถลงไอ้นโยบายพรรคเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ช่วงราวๆสักปลายเดือนกันยานี่แหละแล้วก็นับไปสี่เดือนดิ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราก็โน่นเนี่ยไปยุบสภาถ้าคุณอนุทินทำตามเขานะทำตามเงื่อนไขเขาจริงนะ
ครับ
รักษาสัญญาเขานะก็จะยุบสภาประมาณมกรา นะครับปลายปลายมกราถูกไหมสี่เดือนก็ต้องเลือกตั้งภายในหกสิบวันถ้าเลือกอาจารย์ชัยเกษมก็อย่างที่ผมพูดเนี่ยเขาก็คงแถลงเนี่ยประมาณสักปลายเดือนไอ้กันยาตรวจประวัติทูลเกล้าอะไรต่างๆเนี่ยก็แถลงนโยบายรัฐบาลเนี่ยก็ประมาณปลายปลายกันยาถ้ายุบสภาปลายกันยาเนี่ยก็ ตุลาพฤศจิกาก็เลือกตั้งพฤศจิกา